ช่วยโลกช่วยเรา
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะ ช่วยโลกช่วยเราค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ อยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ชวนน้องๆหนูๆมาสร้างจิตสำนึกที่ดีกันนะคะ ในการช่วยโลกช่วยเรากับเฟสแล้วก็น้องภูมิใช่ไหมครับหนูชื่ออะไรครับ
ภูมิครับ
น้องภูมิวันนี้น้องภูมิจะทำอะไรครับ
นายผมตั้งครับ
นายผมตั้งก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราควรจะมีวัสดุอุปกรณ์อะไรอะครับ ที่ต้องใช้อะตัวอะไรอันนี้ทิชชู่ทิชชู่อยู่นี่
ชิชชู่ ชิดน้ำ
น้ำ
แล้วก็ แก้วคือกระดาษครับ
คือกระดาษนะคะ
ถั่วเขียว สำลีครับก่อนแรกต้องเอาสำลีจุ่มในน้ำไม่ต้องเยอะมากครับ
สำลีจุ่มน้ำไม่ต้องเยอะมากแค่นี้เหรอครับตอนนี้เราได้สำลีที่เปียกน้ำอยู่ในแก้วเจลลี่นะคะ ที่น้องภูมิกินเจลลี่หมดแล้ว ใส่ถั่วงอกใส่ถั่วเขียวแล้ว ถั่วเขียวก็จะเป็นนายผมตั้งใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่เฟชช่วยมาพี่เฟชทาให้นะคะ แปะตรงไหนครับน้องภูมิแปะให้น้องภูมิแปะ
แปะแบบนี้ครับ ก่อนแรกต้องแปะแบบนี้ครับ
เป็นลูกตาแล้ว อันนี้หนูวาดเลย อันนี้ชื่ออะไรครับ
นายผมตั้งครับ
โอ้ยแล้วผมมันยังไม่ตั้งเลยครับ เมื่อไหร่มันจะตั้งอะครับ
3 วันนะครับ
อ๋อ3 วันผมมันถึงจะตั้งขึ้นมาเหรอครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะวันหยุดแบบนี้นะคะ ก็ลองชวนลูกๆนะคะ หรือว่าน้องๆหนูๆนะคะ ให้ทำกิจกรรมดีๆ มีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังช่วยโลกช่วยเราได้ด้วยค่ะ วันนี้น้องภูมิและเฟซต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีค่ะ
ช่วยโลกช่วยเรา
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะ ช่วยโลกช่วยเรามาแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะลองมองหาสิ่งรอบๆตัวที่เป็นสิ่งของเหลือใช้นะคะ แล้วลองใส่ไอเดียเข้าไปค่ะ ลองดูนะคะว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะนำกลับมาใช้ได้ใหม่อีกครั้งหรือเปล่า ถ้ายังนึกไม่ออกนะคะ ถามน้องคนนี้ดีกว่าค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
น้องพริมค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีพี่เฟสด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขวดโหลกาแฟที่ใช้หมดแล้ว ถ้าหากเรานำมาสร้างสรรค์พร้อมกับตุ๊กตาเก่าๆ ให้เป็นของเล่นชิ้นใหม่ด้วยไอเดียเก๋ๆแบบของน้องพริม เท่านี้เด็กๆก็ช่วยโลกช่วยเราได้แล้วล่ะค่ะ สิ่งที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ย
แล้วก็จะมีขวดโหล
ค่ะ
ก็น้ำตุ๊กตาเก่ากับเพชรและกาวค่ะ
ขั้นตอนแรกต้องทำอะไรเอ่ย
ทากาวที่ใต้ตุ๊กตา
อ๋อ ทากาวที่ใต้ตุ๊กตา อันนี้เป็นตุ๊กตาเก่าหรือตุ๊กตาใหม่คะ
ตุ๊กตาเก่าค่ะ
โอ้ ของเก่าเห็นไหมคะ โอเค อ่ะ แปะเลยค่ะ ให้น้องพริมแปะนะคะ แปะด้านในหรือด้านนอกคะ
ด้านในค่ะ คราวนี้เราก็เทน้ำใส่ลงไปในขวดโหล ไม่ต้องเต็ม
ค่ะ งั้นแล้วใส่อะไรต่อคะ หลังจากใส่น้ำแล้ว
ใส่กับเพชรค่ะ
กากเพชร
ทากาวที่ข้างในฝาค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็ปิดฝา
ค่ะ
ฟืบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนเลยนะ
ค่ะ หมุนให้แน่น
อึ๊บ หมุนให้แน่นด้วยนะคะ เราจะเล่นตุ๊กตาตัวนี้ยังไงอะคะ
เราก็คว่ำลงแบบนี้
ความโอ้ ตุ๊กตาก็จะอยู่ในน้ำแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ แล้วก็เขย่า
เขย่าก็ได้ด้วย
ตุ๊กตาหิมะนะคะ ช่วยโลกช่วยเราค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำได้นะคะ
โอ้ น่ารักจังเลยค่ะ น้องพิมพ์ น่ารักมากๆเลย ช่วยโลกช่วยเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ช่วยโลกช่วยเรา
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะ พบกันวันหยุดสุดสัปดาห์กับรายการช่วยโลกช่วยเรานะคะ กิจกรรมดีๆในการลดโลกร้อนรอคุณอยู่ค่ะ กับพี่เก๋ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก๋
สวัสดีค่ะ
มาลดโลกร้อนด้วยกัน วันนี้พี่เก๋จะทำอะไรคะ
วันนี้เนื่องจากว่า ลูกๆ request ว่าอยากจะได้ตุ๊กตา ก็เลยว่าจะทำตุ๊กตาตัวเล็กๆ
ถุงเท้าถุงแขนเก่าที่มีสีสันลวดลายที่ยังถูกใจถูกตาเราอยู่ เราลองนำมาดัดแปลงตกแต่งให้เป็นตุ๊กตาให้น้องๆหนูๆได้ใหม่ จะดูดีและก็อวดเพื่อนๆได้ด้วยในแบบช่วยโลกช่วยเราค่ะ
วัสดุที่เราจะทำเป็นตัวตุ๊กตาจะเป็นถุงเท้าหรือปลอกแขนได้เลย แล้วก็สำลีใยสังเคราะห์ก็ได้ค่ะ อุปกรณ์เย็บปักถักร้อยและเครื่องมือตกแต่งอีกนิดหน่อย
เริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้เนื่องจากวันนี้เราใช้ตุ๊กตาทำจากถุงเท้า
ค่ะ
ก็จะตัดออกมาเป็นตัวก่อน
ค่ะ
ตัดออกมาเป็นตัวก่อน เราก็จะตัดประมาณอย่างนี้ ตัดข้อออกนะคะ กลับด้านออกมา เพราะว่าเราจะเย็บด้านใน
ค่ะ
แล้วก็ผ่าให้เป็นส่วนขา
เย็บให้เป็นสองขานะคะ
ใช่ใช่ยังไงดีค่ะ อันนี้เสร็จที่เหลือจะมาทำส่วนแขนนะคะ
ค่ะ
ตัดแบ่งครึ่งเลย เพราะว่าเราต้องการแขนสองข้าง
ค่ะ
กลับด้านออกมาให้เป็นตัวด้านนอกเพื่อที่จะยัดใยสังเคราะห์ อันนี้ก็เป็นส่วนแขนที่เราใส่ไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมาเย็บต่อไว้เป็นแขนส่วนตรงนี้
ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะ
เย็บเลย
เหมาะสำหรับเด็กๆจะใช้เล่นยังไงอะไรเราก็ปลูกฝังได้ด้วยว่า
แล้วก็ อ๋อ
ของที่เขาเหลือใช้เนี่ยเขาสามารถนำมาเปลี่ยนแปลงเป็นของเล่นได้อีก ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ
เป็นคุณแม่ที่มีหัวใจรักโลกจริงๆนะคะ กับรายการช่วยโลกช่วยเราวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เก๋มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ช่วยโลกช่วยเรา
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ มาช่วยโลกช่วยเรากับน้องพริมกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะน้องพริม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วย
สวัสดีค่ะ
น้องพริมอายุเท่าไหร่คะ
7 ขวบค่ะ
ไอศครีมที่ทานหมดแล้ว ส่วนไม้ถือที่เหลือก็จะทิ้งเป็นขยะ ซึ่งเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเรานำมาประดิษฐ์ให้เป็นที่ใส่ของแบบส่วนตัวส่วนตัว อันนี้น้องๆหนูๆก็ช่วยโลกช่วยเราได้ค่ะ ต้องใช้อะไรบ้างคะ
ค่ะ มีไม้ไอติมเก่า แล้วก็ดอกไม้เก่าจากคุณแม่
โอ้ ค่ะ
แล้วก็กรรไกร แล้วก็ดินน้ำมันค่ะ
อ๋อ
กระดาษปฏิทินเก่า
เริ่มจากทำอะไรเอ่ย
ตัดปฏิทินเก่า ทำที่รองของ
อยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ค่ะ
ที่รอง
ขั้นตอนต่อไปเราก็ทากาวที่ไม้ไอติมค่ะ
ได้ค่ะ
สองด้านด้านนี้
สองด้านนะคะ ให้อยู่บนแผ่นกระดาษใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นแต่ไม่ถึงปลายนะคะ
ค่ะ
อันนี้น้องพริมเลือกใช้ไม้ไอติมที่ยาวกว่าแพทเทิร์นที่เราทำเป็นที่รองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องพริมเป็นคนวางนะคะ
ตอนนี้หนูต่อไม้ไอติมเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเราต้องไปขั้นตอนไหนต่อคะเนี่ยทำอะไรเอ่ย
เอาของตกแต่งมา ติดรอบๆ
มาเลยค่ะเดี๋ยวพี่เฟสช่วย
เสร็จแล้วค่ะที่ใส่ของจากไม้ไอติม
โอ้นี่แหละค่ะง่ายๆแค่นี้เองนะคะน้องๆหนูๆนะคะช่วยกันทำกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะช่วยโลกช่วยเราด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายคุณผู้ชมหรือยัง สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วยโลกช่วยเรา
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะวันหยุดทั้งทีวันนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนคงจะอยู่กับบ้านนะคะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันระหว่างครอบครัวคุณพ่อคุณแม่และคุณลูกใช่ไหมคะวันนี้เราลองหากิจกรรมดีๆมาทำด้วยกันดีกว่าค่ะเหมือนกับครอบครัวนี้นะคะมาสองท่านค่ะคุณพ่อแล้วก็คุณลูกค่ะคุณหนึ่งแล้วก็น้องพริมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นาฬิกาเก่าที่มีปัญหาเข็มไม่เดินเนื่องจากพื้นองค์ประกอบของนาฬิกาวันนี้คุณก็สามารถนำมาดัดแปลงทำให้เป็นของใหม่ในแบบของเราคุณก็ทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยล่ะค่ะงั้นมาเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกค่ะ
อ่า โอเค ขั้นตอนแรกคงต้องให้คุณพ่อช่วยรื้อนาฬิกาออกก่อนนะครับแล้วทีนี้เราก็คงต้องเอากระดาษเก่าออกแล้วล่ะหนูเลยอ่ะอันนี้หน้าที่หนูเลยระบายเลย
ค่ะ
ในเนี่ยเลข 12อยู่ตรงนี้นะ
ทำได้ไหม
กดลงไปเลยลูกกดลงไปให้ติดกับกาวเลยเสร็จแล้วใช่ไหม
ตัวเลขนี่เป็นตัวเลขจากกระดาษเก่าเนาะ
สีแห้งแล้ว
ใช่
ค่ะ
ของเดิมเลย
ค่ะ อ๋อ
อ่ะอยากได้เลขอะไรเพิ่มเติมสวยงามนู่นสติกเกอร์หนูอยู่นู่นเลย
ต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบเข็มเข้าด้วยกันกับเรือนนาฬิกานะคะ
อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ติดคืนแล้วทีนี้
เสร็จแล้วนาฬิกาสำหรับครอบครัวของน้องพรีมและคุณพ่อชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
นี่เห็นไหมคะยามว่างนะคะของครอบครัววันหยุดแบบนี้นะคะก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ได้ช่วยโลกใบนี้ด้วยขอบคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องพรีมนะคะ บ๊ายบายกันบ๊ายบายชวนคุณพ่อด้วย
บ๊ายบาย
ช่วยโลกช่วยเรา
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการช่วยโลกช่วยเราอีกครั้งนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเราพบกันนะคะ ก็จะมีกิจกรรมดีๆ ในการช่วยลดโลกร้อนมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเฟรชอยู่กับพี่เก๋ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เก๋คะวันนี้เราจะลดโลกร้อนยังไงดีเอ่ย
วันนี้เราก็จะพอดีที่บ้านมีขวดโหลที่เราใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็มานำมาล้างให้สะอาด แล้วก็จะแปลงให้มันเป็น โคมไฟค่ะ
สำหรับขวดโหลแก้วที่หลายท่านอาจจะมองว่าไร้ค่าหมดประโยชน์ ที่จริงเรายังสามารถนำกลับมาทำให้มันดูดี และใช้ได้ในลุคใหม่แบบช่วยโลกช่วยเราค่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงก่อนคะ
โอเคขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องเขียน pattern ก่อน
ค่ะ
ก็นำเศษกระดาษมาตัดเท่ากับไซส์ของขวดโหล นะคะ ใส่เข้าไป ทีนี้สีเขียนแก้วเนี่ยถ้าจะให้ง่ายจะเป็นประเภทที่ใช้คล้ายๆพู่กันหรือสีเมจิก
ค่ะ
มันก็จะจับถนัดนิดนึง ต้องระบายสีข้างนอกด้านนอก เพราะว่าเวลาที่
อ๋อ
เทียนส่องแสงสว่างเนี่ยจะออกมาตามลายเจาะที่รูนี้
อ๋อ
ก็คือลาย
จะมีแสงออกตามลายนี้เป็นช่อง่เว้นว่างไว้
ใช ใช่นั่นเอง เราก็จะนำเศษลวดนะคะ เราก็จะหมุนเกลียวเข้าไป หมุนเกลียวเข้าไป
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของสายที่จะทำหูหิ้ว ก็จะมีเศษลูกปัดที่เราต้องการ เราก็จะใส่เทียนลงไปนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
เราก็จะหย่อนลงไป ปึ๊บ ทำเสร็จแล้วทั้ง2ชิ้นออกมาก็จะเป็นอันนี้คือตัวสำเร็จที่แห้งแล้วนะคะสามารถจับได้ไม่เลอะมือ
ปึ๊บ ค่ะ
อันนี้คงต้องรอให้แห้งอีกสักหน่อย
ลองดูค่ะหาอะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวเราแล้วก็ทำนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะกลับไปทำที่บ้านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ